สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ มาชมอีกหนึ่งศึกไทยปะทะกุนขแมร์โดยรายการนี้ครับนักชกไทยดีกรีชกระดับคู่เอกออกตู้นะครับก้องนภาศรีมงคลบุกทินกุนขแมร์มาติดตามรับชมกันครับนักชกไทยจะสามารถคว้าชัยชนะกลับมาได้หรือไม่ ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกกุนขแมร์ปะทะมวยไทยจัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมปี 2019 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2562 ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับก้องนภาศรีมงคลนะครับไฟนี้โคจรมาเจอกับลองซัมนางนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ คนนี้ชกในกติกากุนขแมร์พิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ นี่คือนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ ลองซัมนาง ไฟนี้เจ้าตัวอายุ 23 ปีครับสูง 171 เซนติเมตรครับในขณะที่นักชกไทยนะครับนี่ครับ นักชกไทยก็อยู่มุมน้ำเงินนะครับ ก้องนภาศรีมงคลนะครับ ก้องนภาไฟนี้ 26 ปีนะครับอายุสูง 170 เซนติเมตรครับเรียกว่าส่วนสูงนี่ไล่เลี่ยนครับ อายุนักชกไทยก็จะมากกว่าเล็กน้อยครับประมาณ 3 ปี สูงกว่ายาวกว่าเป็นนักชกเจ้าบ้านครับแหมเดินเข้าหาก่อนเลยครับ ลองซัมนาง ค่อยๆขยับครับหาจังหวะหาช่องครับเข้าโจมตี แม้ถ้าสังเกตบนสังเวียนหรือว่าสปอนเซอร์หลักในรายการนี้นะครับก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยนะครับ หลายคนคงเคยชิมกันไปแล้วครับคงเคยกินกันไปแล้ว แอดมินก็ กินอยู่ประจำครับ ช่วงที่ใช้แรงงานเหนื่อยๆนะครับ แม้ปัจจุบันยี่ห้อนี้นี่ดูเหมือนว่าจะไม่มีการทำโฆษณาหรือทำการตลาด ในวงการมวยเมืองไทยเลยนะครับเรียกว่าหายไปเลยนะครับ เมื่อก่อนยังมีแม่นักมวยใช้สีเสื้อนี้เยอะนะครับแซมสันกระทิงแดงยิมอย่างเงี้ยฮะ หลายคนครับ พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม หลายคนเลยนะฮะ เข้าสู่เกมมันต่อครับยังอยู่ในช่วงยกแรกครับดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับยังไม่ทำอะไรกันมากครับ ก็เหมือนมวยไทยเลยนะฮะสำหรับมวยกุนขแมร์นะครับคล้ายๆกันเลย อย่างที่เราบอกไปหลายๆเทปครับก็เขมรก็คงจะได้อิทธิพลมวยไทยเวทีมาไม่น้อยนะครับ คือมวยยุคโบราณยุคเก่าก็ของใครของมันครับพอมายุคปัจจุบัน เป็นยุคโมเดิร์นแล้วก็อาจจะมีการรับอิทธิพลจากมวยทีวีมวยตู้บ้านเราไปพอสมควรครับ ว่าในช่วงหนึ่งยุคหนึ่งก็กัมพูชาเองก็ดูมวยถ่ายทอดสดจากบ้านเราครับ ตัดไปที่ยกที่2นะครับทางด้านลองซัมนางก็ยังเป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหานะครับ สูงยาวเหลือเกินครับ รูปร่างนี่ตามข้อมูลนี่ใกล้เคียงนะครับสูงครับ171กับ170นะครับ ค่อยขยับเข้าหาครับ ลองซัมนางมุมแดงครับถีบครับ ก้องนภานี่ไม่ให้เข้าใกล้โดนถีบคืนบ้างครับ โดนถีบซ้ายก็คืนด้วย ตีนซ้ายเหมือนกันครับนี่ครับจังหวะนี้หวดขวาเตะสูง ก็ยังไม่เข้าครับ ด้านของ นักชกไทยก้องนภาครับยกกาดสูงครับจับในแล้วครับดูเหลี่ยมตีนครับตอนนี้ บิดสอดแขนแม่ขวางแม่ก้องนภาขวางและยัดนะครับนี่ครับดูขวางแม่มีอุดจมูกดูเทคนิค ดูนี่ครับปิดหน้าครับไม่ได้อุดจมูกอย่างเดียวปิดหน้าครับ เทคนิคการขวางของทางด้านก้องนภาครับไม่ธรรมดาครับ ต้องบอกนะครับว่าก้องนภาสมัยต่อยอยู่ที่เมืองไทยนี่ระดับคู่เอกถ่ายทอดสดเลยนะครับ แล้วก็โดยพื้นเดิมเป็นมวยเข่าครับเจาะล่างครับ เคาะบน สับขาอีกทีครับเริ่มระดมเจาะยางครับ ขยับกระแทกยับไปครับ ก้องนภานี่ตัดมายกที่3เลยนะครับเตะเจาะยางแล้วครับแม่มีสะดุ้งครับ ซัมนางนี่มีสะดุ้งครับโดนเจาะยางแล้วทำท่ายางรั่วครับ ยัดเข่าไปอีกทีครับทางด้านของซัมนางครับยัดเข่าสู้ กอดหาจังหวะหาเหลี่ยมตีครับคึงอยู่ครับแม่บินตีเลยครับทางด้านนักชกไทยของเรา แยกครับกรรมการก็แยกกันไปครับแม่ติดเชือกกันมากเกินไป รอสับชกกันใหม่ครับ หาจังหวะนี่ครับอุ้ยจังหวะนะครับแม่แกได้จังหวะนี้ก็เตะเจาะยางนะครับทางด้านก้องนภา อีกทีครับออกมีสะดุ้งแม่ชักสะดุ้งครับบริเวณขาซ้ายของซัมนางครับเอาขยับนี่ครับขวามั่ง โอ้ขวาก็เจ็บซ้ายก็เอาโอ้โหทำท่าไม่ดีครับตอนนี้ ขวางแล้วแม่ทีเด็ดกันเลยครับเวลาขวางนี่ รัดใต้ปีก พยายามจะใช้เหลี่ยมเข่าสู้ครับซัมนางครับโดนขวางโดนรัดใต้ปีก ไม่ยังไม่มีเหลี่ยมตีครับแม่บิดลูกนี้นี่สวยงามครับแต่มันกระชากไม่ล้มครับ ยังหาเหลี่ยมตีอยู่ครับสอดแขนกันอยู่ตอนนี้ เสียบเข่าเป็นทีครับตั้งกำแพงหน้าไปกรรมการแยกครับ ก็ลุยกันใหม่ครับ แต่ดูโดยรูปเกมโดยรวมแล้วนี่ซัมนางนี่แม่ช่วงล่างชักไม่ดีนะครับ มีสะดุ้งครับมีท้ายเตะครับแม่ซัมนางบอกเตะมาสิเตะได้เตะมาโอ้ยสะดุ้งเลยครับมาทำท่าไม่ดีครับโอ้จะจบยกนี้โอ้สะดุ้งครับเอาอีกทีครับ โอ้ทำท่าจะไม่รอดครับโดนเคาะบนครับเจาะล่างเคาะบนเจาะล่างโอ้โหเป็นชุด เกี่ยวแล้วนี่ครับเจาะยางเรียบร้อยครับหมดยกก่อนครับโอ้ ยกที่4ตัดมาไวๆเลยครับแม่อย่าเสียเวลาความมันครับ โยนเข่าครับแม่พยายามจะ โต้โดยการโยนเข่าเนี่ยครับซัมนางครับโดนเตะขาครับอุ้ยลงดีกว่าครับแม่ลูดเลยครับดอกนี้ค่อยๆสโลว์ลูดลงไปนอนครับโดนนับแน่ๆแล้วครับ นับแรกของนักชกไทยมาแล้วนะครับก้องนภา แม่ไหวไหมครับ ก็น่าจะไหวอยู่ครับแม่ชกในบ้านนะครับขืนลงง่ายๆนี่แพ้ง่ายๆนี่ไม่แม่อายเขาตายครับเอ้าเซอาการไม่ดีครับนับอีกแล้วครับ โอ้นับที่2ห่างจากนับแรกไม่กี่นาทีไม่กี่วินะครับ โอ้ยคายฟันยางเลยครับโอ้โห ไม่คายแล้วกรรมการก็นับไปเรื่อยๆครับ ไม่น่าจะเป็นกติกาของทางคุนขแมร์เขานะครับโอ้โหคายฟันยาง เหมือนถ่วงเวลาครับ โอ้จะเป็นเวทีบ้านเรานี่เป็นเรื่องเลยครับคายฟันยางอย่างนี้ หลังฟันยางชกกันไหมอ้าวจะรอดไหม นับนี้นี่จบเลยนะครับอดโดนแม่ทำท่าจะไม่รอดครับ ขาปัดขาเป๋ครับกระแทกยับเตะขา กระแทกยับต่อยบนเตะขาโอ้ยโอ้ยลงดีกว่าครับเรียบร้อยครับ ลองซัมนาง โดนไป3นัดครับเรียบร้อยครับโดนทางด้านของก้องนภาศรีมงคลครับ เตะขาครับล้วนๆเลยนะครับโอ้นี่แม่ทางด้านก้องนภานี่ถือว่าสปิริตแกดีมากครับ เข้าไปช่วยประคองลองซัมนางเข้ามุมครับ โดนไปเยอะเหมือนกันครับโดยเฉพาะลูกเจาะยางครับโอ้ยางเขมรยางกัมพูชาคุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้นี่ครับลงลูดไปเลยครับ คานอีแปะเลยครับคารวะฮ่องเต้เลยครับอุ้ยนี่ครับ โอ้แต่ต้องบอกว่าทางนักชกไทยครับก้องนภานี่ก็เตะเน้นเหลือเกินครับเตะบริเวณแม่ เรียกว่า ท่อนบนครับท่อนขาบนครับ โอ้นี่ครับ ยืนไม่อยู่ครับ และโดนระดมเตะนี่มาตั้งแต่ช่วงยก3แล้วนะครับ โดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกไม่ไหวจริงๆครับ ก้องนภาศรีมงคลครับนักชกไทยครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของลองซัมนางในยกที่4นะครับ เรียกว่าโหดเหี้ยมและเด็ดขาดจริงๆครับนี่ครับก้องนภานักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับรับชมจบไปที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ